สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆมาขายขนมง่ายๆนะคะ วันนี้ขนมที่แม่หน่อยจะแนะนำจะเป็นขนมสาหร่ายนะคะเพื่อนๆ แบบซื้อมาขายไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาทำอะไรให้ยุ่งยากนะคะ ซึ่งแม่หน่อยขายที่โรงเรียนประถมนะคะ ก็ขายดีพอสมควรนะคะ เพราะว่ามีสิ่งดึงดูดใจด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเป็นแทททูนะคะที่เขาแถมมานะคะ เด็กๆก็จะชอบนะคะ สำหรับ ร้านที่จะซื้อนะคะแม่หน่อยขอโฆษณาตัวเองนิดนึงนะคะแม่หน่อยเป็นนายหน้า TikTok นะคะ ซื้อสินค้านี้มาใช้นะคะ มาขายนะคะเพื่อนๆ ก็ปรากฏว่าขายดีนะคะแม่หน่อยก็เลย เป็นนายหน้าให้กับทางร้านด้วยนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยก็ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนแม่หน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะ แคปไม่แม่หน่อยจะขึ้น หน้าจอไว้ให้นะคะ ร้านของแม่หน่อยใน TikTok นะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็รสชาติของสาหร่ายนะคะ ก็มีหลายรสชาตินะคะแม่หน่อยก็จะขึ้นให้นะคะ เพื่อนๆก็ค่อยไปเลือกเอานะคะ ว่าเพื่อนๆชอบรสไหนกันบ้างนะคะ ที่แม่หน่อยเอามาขายก็จะมีรสบาร์บีคิว รสดั้งเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายเป็น รสเผ็ดค่ะ ในหนึ่งห่อนะคะเพื่อนๆจะมีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ แล้วก็ สั่งซื้อนะคะก็จะซื้อครั้งละเจ็ดแพ็คนะคะ แบบนี้เรียกหนึ่งแพ็คนะคะเพื่อนๆ จะให้มาทั้งหมดเจ็ดแพ็ค เราสามารถเลือกคละรสได้เลยนะคะเพื่อนๆ เจ็ดแพ็คนี้ราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะเดี๋ยวสำหรับการคำนวณต้นทุนกำไรต่างๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะแสดงรายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะเป็นการมาแชร์ไอเดียการค้าขายแบบง่ายๆสบายๆนะคะเพื่อนๆไม่ต้องมาทำให้ยุ่งยากนะคะ แล้วก็มาโปรโมท ร้านของแม่หน่อยด้วยนะคะใน TikTok นะคะ ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนแม่หน่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเป็นการคำนวณต้นทุนกำไรนะคะเพื่อนๆ สาหร่ายแบบซื้อมาขายไปนะคะ แม่หน่อยซื้อมาเจ็ดแพ็คนะคะ แพ็คละสิบสองชิ้นนะคะ ก็จะรวมแปดสิบสี่ชิ้น ราคาสองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ แปดสิบสี่ชิ้นแม่หน่อยขายชิ้นละห้าบาท ก็จะได้สี่ร้อยยี่สิบบาท หักต้นทุนสองร้อยห้าสิบเก้าบาท หนึ่งล็อตแม่หน่อยก็จะได้กำไรหนึ่ง ร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ ต้นทุนสาหร่ายต่อแพ็คนะคะ หนึ่งแพ็คก็จะตกประมาณ สามสิบเจ็ด บาทนะคะ มี สิบสอง ชิ้น ขายชิ้นละ ห้า บาทก็จะเป็นเงิน หกสิบ บาทค่ะ พอหักต้นทุนแล้ว เราก็จะได้กำไรต่อแพ็คอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทค่ะ ต้นทุนต่อชิ้นจะอยู่ที่ สามบาทแปด สตางค์ กำไรต่อชิ้นจะอยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่หน่อยก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ